หอมกลิ่นฟันไฟอย่าเพิ่งใส่ไม้เยอะนะเดี๋ยวมันจะไม่ติด
สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องHYUNYOKค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่อุดีธานอนเฮ้ยอุดรธานีเฮ้ยถูกแล้ว ย่านะคะ ก็แวะมาดูสวนแตงก่อนที่จะไปบ้านโคกลาดนะคะ แล้วก็มาเป็นเพื่อนย่านะคะเขาก็จะเดินไปดูอย่างนี้นะคะ ทุกคนบรรยากาศก็คือครึ้มๆเหมือนฝนจะตกปากก็คือซีดสุดใน3โลกแล้วนะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคนฝนมันตกจริงค่ะแล้วตกแรงด้วยแล้วเถียงนาไม่ยังสร้างไม่เสร็จอะนั่งกันเปียกหมดเลย แล้วก็เราก็นั่งรถกลับไปที่บ้านโคกลาดนะคะ เพราะว่าอยู่สวนไม่ได้เพราะว่าฝนตกหนัก
รีวิวชีวิตกับอุดร1 วัน 2 คืน 2 คืน 3 คืน 1 วันโอ๊ยปวดหัวฝนตก เดี๋ยวเรานะคะจะไปแอบขโมยฝรั่งตรงนู้นมาจิ้มรสดีกินดีกว่าอยากกินอ่ะ ใส่แว่นก่อนมองไม่เห็น สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันไม่เหมือนใจคิดเลยทุกคนคิดแรกคิดว่าเอ้ยไปภูฝอยลม แต่งตัวแต่งหน้าสวยๆไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยสรุปก็คือ ฝนตก อุ๊ยกล้องมัวกล้องมัว มันโดนน้ำนะคะทุกคน นี่ เราจะขโมยลูกนี้ ฟันก็ไม่ค่อยดีนะฮะ สองโลก ปะ
ฝนนะคะก็ยังคงตกอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่น้ำที่บ้านมันไม่ไหลเลยรีบเอากระมังมาลองน้ำฝนไว้ใช้นะคะ พอฝนซานะคะ แล้วก็แวะเอาเค้กมาให้ตาก่อนยายไม่อยู่บ้านยายไปสวนค่ะ แต่ตาอยู่บ้านซ่อมทีวีอยู่ตาเป็นคนที่ชอบซ่อมของมากเลยนะ
มันแซ่ได้โดนอยู่พ่อใหญ่ วิชาก่อไฟมาร ของข้าพเจ้าเอง ใช้ฟืนเลียงแล้วก็เอา ยางในรถนะคะจุดแล้วก็เอาไปใส่ข้างในค่ะแล้วก็ทำให้ฟืนมันโป่งๆนะแล้วก็เอาใส่ไปอย่างเงี้ยรับรองว่ายังไงก็จุดติดไม่โดนด่าแน่นอนค่ะ นี่ อันดับแรกคือจะก่อไฟทำไมก่อน หอมกลิ่นฟันไฟอย่าเพิ่งใส่ไม้เยอะนะเดี๋ยวมันจะไม่ติด ติดแล้วจ้าพ่อพามเดี๋ยวเรามารีวิวสวนหลังบ้านที่ย่าไม่อยู่ก็จะรกวุ่นวายนะคะสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นแม่งสวนทางชิบเป่งเลยทุกคน โถเอ้ย ตรงนี้มีมะเขือเทศด้วยนะ เฮ้ยมึงรอดได้ไงวะ สุดยอด
ของมัน ยาตาย อันนี้เห็น
เราเดินไปซื้อของที่ร้านค้านะคะ เป็นร้านประจำที่เราไปซื้อนะคะ เราลืมเอายาสีฟันกับสบู่มานะคะ มาซื้อของร้านแม่ใหญ่สนค่ะทุกคน นี่แต่ก่อนเขาขายน้ำปั่นนะคะ แต่ตอนนี้ขายน้ำแข็งใส เราก็เลยอยากกินน้ำแข็งใสในวันที่ฝนตกค่ะ ยืมจักรยานยายมา เรามาดูตลาดนัดกัน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีหมู มีแต่ผัก ตลาดนัดจ้ะ ผักชีลาวไปทำอ่อมนะคะ ย่าใช้มาซื้อ หมูกับ ผักชี ก็เลยยืมจักรยานยายมา แต่ว่าเหมือนจักรยานจะไม่มีเบรก แล้วก็เบรกแบบกัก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 แบบเนี้ยแบบ ลืมไปแล้วว่าตัวเองขับจักรยานเป็นหรือเปล่า ไปซื้อหมูที่ร้านค้า ตรงนู้นแทนนะ เพราะว่าตลาดนั้นไม่มีหมู อุ้ยหน้าซีดมากเลยอ่ะ นี่คือแบบ no filter จ้ากลัวเป็นสิว ได้แล้วจ้า หมูกับถุง คราวนี้ก็กลับบ้านกัน นี่ อย่าไปเหยียบมัน ฮะ นี่ ฝนตกมันใหญ่บ้าน เพราะมันไม่เขาเย็นอะ แรงกลับมาไว้อีกมันมา ไปอาบน้ำบ้านยายนะคะ ยายทรัพย์สมบัติ มันมีหมอกด้วยนะทุกคน วันนี้มันฝนตกอากาศมันเย็นๆ
อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็มานั่งคุยกับยายนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจอยายมานานตอนม.5 แล้วก็มาเรียนแล้วก็มาอยู่บ้านยายนะคะ และก็นี่คือยายของเราค่ะทุกคน เขาชื่อว่ายายนวลนะคะทุกคน อาบน้ำบ้านยายเสร็จนะคะ ก็รีบกลับมาบ้านหาย่าเลยค่ะ ย่าแขนไม่ดีนะคะ ให้ทำอะไรคนเดียวมากไม่ได้ เพราะว่าแขนแกยังไม่หายดี หลังจากที่แกแขนหักนะ
เมนูอาหารวันนี้ หมูสามชั้นทอดเกลือฮะ เราจะใช้เตาถ่านนะคะ ที่เรานึ่งข้าวในการทอดนะ มันอาจจะดูแบบเสียงเคร่งนิดนึง เพราะไม่มีใครอยู่บ้านนี้นะคะ แล้วเราก็มาเจอโชเดะแบบนี้พอดีนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอา หม้อหนึ่งออกนะคะ แล้วก็ใช้กระทะทอดนะ เครื่องปรุงของเราวันนี้มีแค่เกลือนะคะ ตอนนี้กระทะก็เริ่มได้ที่แล้ว ดังนั้นเราจะเอาน้ำมันค่ะ ไปใส่ในกระทะนะฮะทุกคน ทุกคนมันเป็นการทำกับข้าวที่แปลกมากเลยใช่ไหมล่ะ ทำข้าวเตาถ่าน ได้ละใกล้ได้ละ ใส่น้ำมันลงไป รอให้เดือดแล้วเราก็จะใส่หมู สามชั้นของเรา ตอนนี้ไฟท่วม ท่วมมากเลย เราจะลองเอาลงเลยไหม เอ้ยอย่าเห่าไม่หล่ะหมาก็ได้ ทุกคนอากาศดีมาก โอเค ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ว้าว หมูสามชั้นทอดเกลือนะคะ ได้ลงกระทะไปแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมจานมาสำหรับใส่ก่อนนะคะ กระเด็นอย่ากระเด็นนะพี่จ๋า และหมูทอดเกลือของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูต่อไปก็คือข้าวผัดไข่ ด่วนเลย เพราะว่าเราไม่สามารถคุมไฟได้นะคะเป็นเตาฟืนไปค่ะ ใส่เกลือนิดหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าเรานึ่งข้าวไปแล้วนะข้าวเหนียวแต่ว่าย่าฟันไม่ดีเลยต้องกินข้าวผัด ว้าว นี่มันคือ ข้าวผัดไข่ใส่เกลือ โอ้แสบตามาก ไปเสร็จแล้ว เดี๋ยวบี้ให้ข้าวแตกตัวก็โอเค ใส่ เดี๋ยวเพิ่มเกลืออีกนิดนึงนะคะ อันนี้น่าจะโอเคละ โอเคจ้ะ เสร็จแล้วเมนูข้าวผัดไข่ใส่ต้นหอมและเกลือทุกคน สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้กำลัง เตรียมของไปใส่บาตรแล้วก็ไปวัดช่วยย่านะคะ นี่เป็นเวลาเช้ามากเลย เราก็ทีแรกคิดว่าจะแบบนอนต่ออีกนิดนึง แต่ว่าเราเสียดายเวลาที่มันแบบ มันเช้าไง แล้วเราไม่ค่อยได้มีเวลาเก็บอินเสิร์ตตอนเช้าให้เพื่อนๆได้ดูกันนะเนาะ เราก็เลยตื่นขึ้นมา สุกแล้วมั้ย
แต่นั่งพาแม่นไปวัดแล้วสิไปยกอีก เจ้าก็สิได้เป็นเมียกับข่อย
<laughs> เห็ดบะเถา เราไปเปลี่ยนกางเกงขายาวนะคะทุกคน เพื่อที่จะมาใส่บาตร บรรยากาศตอนเช้า